ไป follow กันได้ครับน้องไรซ์ เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับ อีก5 นาที พอดีมีธุระนิดหน่อยต้องไป ปลูกผัก ตกปลา หลายอย่างเลย
เน็ตช้าว่ะ
โอ้ยยุ่งแล้ววันนี้ แฮชแท็กลามคิงครับ สักเพลงเลยล่ะ เสียงไม่ค่อยดี เนี่ย นี่คืออะไร อ๋อ ไอ้รูป question mark คืออะไร อ๋อคำถามเหรอ ว้าวมีระบบแบบนี้เลยเนี่ย เราสามารถดูคำถามจากตรงนี้ได้ด้วยนี่นะ โอ้ ตอบคำเอ้ย มันก็จะไม่เห็นคอมเมนต์ ถ้างั้นอ่ะ ไงดี ขอไม่ดูคอมเมนต์ก่อนแป๊บหนึ่งนะ ขอดูคำถามแล้วตอบรัวๆดีกว่า Age อายุ 24 ครับ เล่นเกมไปถึงไหนแล้ว เล่นมา 4 วันครับผมCoffee or tea Coffee สถานที่โปรดที่อยากไปหลังโควิดหาอยากไปทะเลครับ สีโปรดคือสีดำงานอดิเรกคือเล่นเกมเลี้ยงหมา กลับมาดูคอมเมนต์ดีกว่า ฝากทางทีมเตาะ3คำ หน้าหมั่นไส้ เอ้ยไม่ เรื่องนี้เรื่องแรกเหรอคะที่แสดง จริงๆก็เคยเป็นเล่นซีรีส์มาแล้วครับ แต่ก็เป็นบทแบบสมทบเป็น support อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีเล่น MV ส่วนใหญ่เป็นโฆษณานะ จะต่อยครับแต่เปิดทำท่าจะตบ ฉันเป็นทะเล ไม่ใช่เขา ง่วงนะเนี่ย แต่เกมต้องเล่น เบื่อกันอยู่บ้านหลายวัน ทำอะไรกันอยู่บ้าน ไฮ รีวิวเสื้อที่พี่เล็กเซนเตอร์หน่อยค่ะ เสื้อ เป็นเสื้อของรุ่นน้องที่มหาลัยครับเขาไปถ่ายให้เขาไม่ได้ค่าตัวด้วยซ้ำเสื้อเวลิก้าไม่ดูเป็นไร คือมันเพิ่งออกนะลำคิงอ่ะเพิ่งมาแบบเพิ่งมาโผล่เยอะๆมีซีนตัวเองใช่ไหม ก็ต้องดูไปหลังๆก็จะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ เนาะเนาะ เนาะเนาะ เฮ้ย spoil แล้วเหรอ อันยอง こんにちは。いらっしゃいませ。 Beatbox ให้ดูหน่อย เอามาจากไหนอ่ะไม่เป็น ไม่เคย กินอะไรน่ารักจังครับกินมาม่าฮะ เออบอก5 นาทีนี่เมื่อกี้เกินเหรอ ไปละแป๊บนึง โอ้ from Vietnam thanks thanks Vietnam thanks ผมยุ่งหมดแล้วเสยเสถียร ไม่ได้เป็นคนตลกครับ คนที่จริงจังและซีเรียสตลอดเวลา หยอกหยอกหยอก โอ้ยยุ่งจริงด้วย ไปนอนดีกว่าไปแล้ว bye bye ครับทุกคน อย่าลืมนะครับ อาทิตย์นี้ใช้ #MyEngineer EP 5 แล้วก็ฝากติดตามกันต่อไปทุกอาทิตย์นะครับ ว่างๆจะมาไลฟ์อีก ฮะ ฝันดีครับทุกคน Good night everybody bye bye กดหยุดยังไง กดหยุดยังไง